วันที่ไปภูเก็ตหนูก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ แสดงคอนเสิร์ตเสร็จแล้วหนูก็ อาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าแล้วก็ขึ้นรถกำลังจะกลับกรุงเทพกัน พี่แกก็เลยพูดขึ้นว่าเออหลังวันเกิดน้องอ่ะ อันฉันว่าจะกลับไปอยู่บ้านนะคะพ่อกับแม่หนูก็เลย หนูก็งงว่าเออกลับไปอยู่บ้านแบบไหนวะเพราะว่าบ้านแกอยู่คอนสายแล้วแกน่ะพักอยู่ในอุดรหนูก็เลยนึกว่า เอ๊ะหรือว่าแกสิย้ายลานไปอยู่คอนสายหนูก็เลยถามพี่ชัดขึ้นมาแบบว่า ไปอยู่บ้านแบบไหนพี่ชัดย้ายของมาอยู่คอนสายบ่หรือยังไง แกก็เลยบอกว่าไม่แกจะแกจะเลิกร้องเพลงแล้วแล้วแกจะไปทำร้านแก มันมันก็ มันก็ใจหายอะค่ะ ก็ หนูรู้จักแล้วก็เคย เอาง่ายๆคือเราเคยใช้ชีวิตด้วยกันมาแล้วอะ อยู่ห้องด้วยกันก็อยู่มาแล้วนอนด้วยกันก็นอนมาแล้ว ทำทุกอย่างเป็นบ้าเป็นบอด้วยกันเราก็ทำมาแล้วทำตลอดด้วย คือพี่ๆสามคนอะ ในช่วงที่หนูดิ่งลงมากๆอะเขาเหมือนเป็น เป็น เป็นคนที่ช่วยพยุงหนูขึ้นมา
ครับ
จากที่หนูเคยคิดว่าหนูแบบไม่เหลือใครแล้วหรืออะไรยังไงหนูแบบ หนูทำตัวเองหนู เคยคิดที่อยากจะไม่อยู่แล้วเขาก็ เขาก็เป็นคนมาห้ามหนูไว้เสมอ จนวันหนึ่งหนูเริ่มดีขึ้น หนูก็เลยรู้สึกว่าเขา พวกเขาทั้งสามคนก็คือเหมือนเป็นอีกอีกหนึ่งความสุขของหนูที่ที่หนูยังยังมีอยู่อะค่ะ แล้ววันหนึ่งอะ ความสุขของหนูมันจะหายไปหนึ่งคนอะ
ครับ ไม่หายไปไหนหรอก เราไม่ได้ตายจากกันสักหน่อยนะ
มันมันก็ไม่ได้หายแต่ว่า เราจะไม่ได้เห็นกันทุกวันเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่หนูจะไม่ได้เป็นบ้ากับพี่ชาทุกวันแล้ว
ครับผม ก็ อันดับแรกครับ ก็ขอขอบพระคุณ อาจารย์ประจักษ์ชัยครับคุณพ่อตุ้มแม่อุ้มนะครับผมที่ให้โอกาส กับผม เด็กบ้านนอกคนนี้คนหนึ่ง ครับ มันก็เป็นโอกาสที่ หาได้ยากครับ การเป็นนักร้อง มันก็เป็นความฝันของผม แต่ ความฝันมันก็ไม่คิดว่าจะเป็นจริงนะครับ เส้นทางการที่จะเป็นนักร้องมันก็ยากสำหรับผม แต่มันเป็นสิ่งที่ผมชอบการร้องเพลง จนวันหนึ่งก็พระตุ้มแม่อุ้มให้โอกาสผมได้เข้ามาพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นเป็นไปได้ยากที่คนที่ไม่เคยร้องเพลงเลยจะให้มาขึ้นคู่กับศิลปินที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณที่มอบโอกาสให้ผม ความฝันมันมันมันอยากไปให้ถึงฝันแต่ก็มันขึ้นอยู่กับตัวผมเองนี่แหละครับ เราเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก มีอะไรผมก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่าอะไรให้ใครฟัง ไม่สบายใจอะไรหรือมีอะไรที่มันเป็นความทุกข์ความทุกข์ในใจผมไม่ค่อยเล่าอะไรให้ใครฟัง แม้แต่คนในครอบครัวผม แล้วมันก็เวลาที่ผมมีเรื่องทุกข์ใจอะไร ผมผมก็จะเก็บไว้คนเดียว แล้วมันทำให้ส่งผลต่อการทำงาน ซึ่งการทำงานในสายนี้มันก็ต้องอาศัยการที่เราจะ entertain คนให้เขามีความสุขไปด้วย แต่เรากลับมีความรู้สึกที่ไม่สบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นวันปกติที่เราไม่ได้คิดอะไรเลย เออ อันนั้นมันก็ทำผลงานออกมาได้ดี แต่ว่าวันไหนที่มันมีปัญหาครั้งหนึ่งครั้งสองไม่เป็นไร แต่มันเป็นเป็นไปเรื่อยๆ อันนี้ผมไม่อยากให้มันเป็นเป็นอะไรที่มันไม่สบายใจต่อองค์กรหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่เขางานภาพรวมเนาะจะให้เราเราคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเรื่อยๆ อันนี้คือผมคิดมานานแล้ว มันไม่ใช่แค่แบบในระยะเวลาระยะหนึ่ง คืออันนี้ก็ปรึกษากับน้องเฟิร์สน้องหยกมาเรื่อยๆ ว่าจะออกดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คุยกันมาเรื่อยๆ แต่ผมไม่ได้เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังเฉยๆ กลัวเพื่อนก็ไม่สบายใจ ซึ่งเราก็ลองอยู่แล้ว ลองลองลองดูหลายๆ ครั้งแล้วนะครับผมถามว่าเสียดายโอกาสไหม เสียดายมากๆครับผมโอกาสที่พ่อทุ่มกับแม่อุ้มที่มอบให้ ผมไม่เคยคิดว่าผมเสียดายมีผลงานเพลงเป็นซิงเกิลของเจ้าของเพิ่นก็เฮ็ดให้ผมบ่มีผู้ใดใจดีทอพ่อทุ่มกับแม่อุ้มกับนายห่างซ้ำนี่อีกแล้วครับผมหาบ่ได้อีกแล้ว แต่การใช้ชีวิตในแต่ละมื้อนั่นแหละครับผมรู้สึกว่าผมว่าสบายใจ ผมมีแนวให้คิดหลายอย่าง และซึ่งผมสลัดออกไปบ่ได้ในการที่สิในเวลาที่จะทำงานหรืออะไรมันมันผมลองดูหลายครั้งแล้วครับ เพื่อเพื่อเราอันนี้อันนี้เราคิดเอง ผมว่าอยากเป็นเป็นตัวถ่วงหรือเหตุให้ให้ทีมน้องจังสิให้มันมีปัญหาจากที่ผมเป็นคน คือตัวเราอย่างเงี้ยครับไม่อยากให้มันเป็นเพราะตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับกะแกะก็คิดว่าเรากลับไปอยู่บ้านดีกว่า ถามว่าจากกันครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เราจะเจอกัน ยังยังยังคิดฮอดน้องเสมอ ยังสามารถคุยกันได้ เรายังโทรวิดีโอคอลหากันได้เห็นหน้ากันได้อยู่โทรศัพท์ทุกวันนี้ <laughs> มันมันกัดโซ่วิดีโอได้เนาะครับเฮาก็ยังคุยกันได้เสมอ อยากเป็นบ้ากับเป็นบ้าใส่กันย่ำย่ำเฮาเฮาโทรหากันก็ได้อืมนั่นแหละครับ ยังไงแล้วก็อนาคตข้างหน้า ทุกคนก็มีเส้นทางในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผมความฝันเราอยากเราเป็นความฝันที่เราอยากทำให้มันไปถึงจุดสูงสุดอยู่ แต่ด้วยหลาย ๆ ประการเฮาก็อยากอยากให้มันเป็นอีหยังที่เป็นความทรงจำดีกว่าครับผม ก็ขอกลับไปอยู่บ้านขอบพระคุณ พ่อแม่อาจารย์ แล้วก็พี่ๆ แม่ๆ ของน้องยูกิที่คอย support ผมตลอดมาให้กำลังใจผมตลอดมาในระหว่างที่อยู่กับน้องนะครับผมหรือหรือในหลาย ๆ เวลาครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ อยากให้จดจำแต่สิ่งที่ดี ๆ ที่เรามีให้กันตลอดครับผมกับน้องยูกิเป็นน้องที่รักมากเพราะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดครับผมเขาก็ยังเป็นเด็กที่สดใสน่ารักของพี่เสมอ อยากให้หนูเติบโตไปในวันข้างหน้า อนาคตของเรา ไปได้ไกลมาก ๆ ครับผม เรายังรักกันยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันยังไปมาหาสู่กัน ทั้งเฟิร์สทั้งหยก เฟิร์สกับหยกนี่เป็นคนไทยบ้านเดียวกันอยู่แล้วครับ <laughs> ยังไปมาหาสู่กันได้ตลอดกับน้องยุกิก็คือกันครับผม ขอบพระคุณทุก ๆกำลังแรงใจที่มอบให้กับชัดเอกพงศ์คนนี้ครับผมขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ
เอ่อ ต่อไปก็ พี่ชัดก็ไม่ได้อยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นพี่บอลหรือพี่ยูนานนะคะ มาแทนพี่ชัดแล้วก็มา มาอยู่ด้วยกันกับน้องค่ะ
ครับ ครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์จะพูดค่ะ
ก็รู้สึกเอ่อเสียใจนะครับเสียดายเสียดายบอกเสียก็ก็ว่าต้องหูวังประมาณเมื่อคืนเนาะคุยกันครับเฮ้ยชัดอาจารย์คิดว่าได้ยินว่าชัดสิออกบ่นะครับ ก็เลยหูว่าน้องมีภาระนะครับทำทำ wedding นะครับ แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ทำสตูอะไรอยู่ก็ก็เลยว่าที่จริงเราจะส่งเสริมให้กับน้องชัดเนี่ยไปได้ไกลกว่านี้อยู่เราคิดว่าหลังจากน้องยูกิทำเพลงแล้วติด เพราะเราทำมาสี่เพลงแล้วยังยังไม่ถึงกับว่าเรายังไม่สุด เราก็ตั้งใจว่าคู่พระคู่นางที่คำที่คำยูกิมาตลอดหนึ่งปีเนี่ยคือน้องชัด มือเส้นทัญญา พอตุ่มแกไม่อุ่มบอกว่า ขออย่างหนึ่งได้พอ ขอให้พ่อกับแม่ไปนำทุกงาน แล้วกะขอนักร้องคนหนึ่ง ไปนำ ก็คือหมอนี่ล่ะ ก็เสียดายนะ ที่จริงผมนั่งเบิ่งอยู่เมื่อกี้เนี่ยผมก็คิดว่า เออเสียบ่คุยหรอกเสียบ่เว้าหยังหรอกแต่ว่าก็ มันเป็นความผูกพันกันในหนึ่งเดือนว่า ในหนึ่งปีว่า เราอยู่ด้วยกันมาบางครั้งก็ อาจารย์ก็กดดัน กดดันสคริปต์กดดันทุกอย่างว่าดูแลน้องนะเพราะบางทีน้องอาจจะ เป็นลมบ่แข็งแรงบางบางทีเต้นแห้งบางก็อยากจะบอกว่าชัดประคองน้องเวลาน้องไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรก็ร้องเพลงให้มัน ทันสมัยบ้างให้มันได้จังหวะจากโคนก็ช่วยกัน ทำสคริปต์ แต่ว่าเมื่อนี้ตกใจแล้วก็เสียดายว่า เฮ้ยแล้วเราจะไปต่อยังไง แล้วยูกิก็ต้องเป็นซูเปอร์สตาร์ เหมือนพี่ลำไยเหมือนกับเหมือนกับพี่โชคเหมือนกับพี่ดิดคิตตี้ ถ้าเป็นฝ่ายหญิงเราเพิ่งสำเร็จได้แค่ลำไยกับยูกิ ถึงยูกิเพิ่งเข้ามาได้แค่หนึ่งปีนะ แล้วก็ น้อง โชคแล้วก็น้องดิคิตตี้ แล้วก็น้องๆทุกคนที่อยู่ในค่ายประมาณยี่สิบคน ผมก็อยากจะหาให้ยูกินี่โดนสักปั้งหนึ่งแล้วแล้วทุกคนในประเทศไทยรู้จักยูกิแบบเปิดใจแล้วเวลาไปคอนเสิร์ตเพลงเพลงไหนก็พอเปิดตัวยูกิมาปุ๊บร้องตามมุงถ่ายรูปกันทั้งหมด แต่มันเพิ่งผ่านไปหนึ่งปีครับ เราไม่รู้ว่าเราจะถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งวันไหนนะจนมาเห็นยูกิ ในท่ามกลางของยูกิมีมรสุมด้วย นะครับลงมาจากเวทีก็ผิดจังหวะด้วย ผมก็มาในจังหวะที่ผม บาดเจ็บด้วย นะถ้าเข้ามาในจังหวะนั้นแต่ผมก็ยอมรับที่จะสู้แล้วก็ต่อสู้กับดราม่าที่ผ่านมาจน มีคนยอมรับ ความเป็นแมสของยูกิตอนนี้คนจ้างยูกิ วันที่สิบห้าวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เดือนเมษายนปีหน้านั้นเต็มแล้ว วันเขาดาวเต็มแล้ววันลอยกระทงเต็มแล้วนะครับผมอยากจะโชว์ว่า เมื่อปีที่แล้ว ยูกิมาอยู่กับประจักษ์ชัยเต็มเดือน ไม่ได้กลับไปบ้านเลยนะครับเต็มเดือนอยู่ สามสี่ เดือนแรกเราภูมิใจมากว่าเราทำสถิติว่า ป้ายนะเต็มเดือน นะครับ